สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ดูแล้วดูจนจบจะเป็นพลังงานเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะสำหรับไม่ใช่ดวงของใคร คุณจะไม่ดู คุณจะปัดผ่าน คุณจะไม่สนใจ แต่ใครตะหงิดตะหงิดใจสนใจแปลว่านี่แหละ เป็นพลังงานและเป็นดวงของคุณ และคุณจะตั้งใจดูและดูจนจบนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานก่อนมารับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันก่อน และเดี๋ยวพี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้ 3 ใบ มาดูพลังงานของไพ่กันว่าไพ่อยากเล่าเรื่องราวอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้เห็นตอนหน้ากันเลยนะ 1 2 3 โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นไพ่ราชาดาบ คุณจะแก้ไขปัญหาสิ่งใดวันนี้สำเร็จ แก้ไขปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานความรักสำเร็จ เคลียร์เรื่องเงินได้ ตกลงเจรจาเรื่องเงินได้ คุยเรื่องความรักมีปัญหาได้ปรับความเข้าใจกันจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ การงานมีปัญหาจะแก้ไขปัญหาได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ มาดูใบที่2ว้าว ขึ้นไพ่ราชานะ การงานมีข่าวดีวันนี้อยากทำสิ่งใดคุณจะได้ทำอย่างที่คุณตั้งใจและวางแผนไว้ ทุกอย่างที่คุณจะลงมือทำในวันนี้บอกเลยว่าจะสำเร็จนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานจะมีข่าวดีเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเจ้าที่เจ้าทางรักใคร่เอ็นดูจะช่วยเหลือและ support คุณในทุกๆเรื่องในวันนี้ คุณหยิบจับทำอะไรในวันนี้บอกเลยว่าสำเร็จ นะคะ บอกเลยแล้วก็ความรักช่วงนี้ถ้ามีคนมีแฟนที่อายุเยอะกว่าแฟนจะดีต่อใจกับคุณมากๆ เอาใจคุณเป็นพิเศษนะจ๊ะโอเค มาดูใบที่3ว้าวไพ่ราชินีไพ่ดีมากนะคะ วันนี้คุณวางแผนอยากทำอะไรคุณจะได้ทำอย่างที่ใจคุณปรารถนาความสำเร็จกำลังเข้ามาหาคุณไพ่ใบนี้ จะได้กินอาหารอร่อยอร่อยจะได้ช้อปปิ้งวันนี้คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ นะคะแล้วบอกเลยว่าใครที่มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิง คุณจะได้ หัวหน้างานที่คอย support คุณเหมือนกันไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คนมักจะหลั่งไหลเข้ามา support หลั่งไหลเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ได้หมดเลย คุณจะมีคนดีๆเข้ามากัลยาณมิตรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอีกมากมาย แล้วคุณจะได้เจอเรื่องดีๆ ส่วนเรื่องการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีเรื่องงานอย่างแน่นอนในวันนี้ ใครรอคอยได้งาน ใครรอคอยงานได้งานเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ตกลงเจรจาพูดคุยดีลงานกับใครก็แล้ว แต่จะเป็นเพศหญิงเพศชายสำเร็จหมดเลยนะคะ หรือใครยื่นเรื่องทำธุรกรรมให้คุณจะเป็นเพศใด ๆ ก็สำเร็จค่ะ โอเคสำหรับใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีให้พลังงานของไพ่นี้เกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะ และก็พี่หมอน้ำหวานยินดีมากที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ